สวัสดีตอนเช้าๆอยู่สวีเดนจ้ามื้อนี้ก็อากาศดีๆ พี่น้องยายโสก็บ่ได้ไปทางใดจ้า แดดดีๆ อากาศดีๆจ้า มื้อวันนี้เป็นวันพักผ่อนพักผ่อนก็บ่ได้พักผ่อนเด้พี่น้องพักผ่อนแนวใดยายโสขนผ้าห่มผ้าเจียพี่น้องเอ้ยมาซักตากแดดซะแล้วล่ะ อือ ถูกแดดถูกหยังบ่มีฮาวตากผ้ายายโสก็ตากไว้นำโต๊ะนำเตียงนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ว่าสิตำแจ่วเห็ดจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นเห็ดตะไคร้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้เป็นเห็ดฝรั่งจ้ะ เห็ดอยู่นำห้างแล้วยายโสเอามา อ่า เสียบไม้แล้วก็ย่างเนาะ แล้วก็บักพริกจ้ะ พริกดิบสิตำแจ่วเห็ดจ้ะ จะมีหอมมีกระเทียมจ้ะ แล้วก็ย่างใส่ ขาไก่สองขาจ้ะพี่น้องนี่แหละเนี่ยกินง่ายยายโสเนาะ กินง่ายๆจ้ะ กำลังลวกผักกูดกินกับแจ่วเห็ดจ้ะพี่น้อง ลวกผักฟรีจ้ะบ่ได้ซื้อได้หาเนาะเก็บอยู่ในป่าจ้ะ มาจ้ะมากินข้าวงายนำกันแล้วแล้วแจ่วเห็ดของเฮาจ้ะ แล้วก็ลวกผักจ้ะลวกผักปลาแล้วก็นี่ล่ะผักของเฮาก็อันนี้เป็นบักถั่วแปบเด้อจ้ะเด้อถั่วแปบฝรั่งจ้ะ ก็ผักชี ผักชีลาวจ้ะแล้วก็ ปิ้งอันย่างขาไก่จ้ะสองขามื้อนี้กินข้าวเจ้าจ้ะมื้อนี้กินข้าวเจ้าบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวเนาะ มามาเด้อจ้ามากินข้าวงายนำกันมาที่นี่ บ่ได้เฮ็ดคลิปกินข้าวกินน้ำมาหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะมีแต่ไปกับไปจ้ะ ยายโสว่าสินึ่งข้าวเหนียวบาดนี้ก็อัน ข้าวเจ้าเหลือแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องก็เลยเสียดายก็เลย กินข้าวเจ้าก่อนซะดอก แซ่บแซ่บพี่น้องเลย อันนี้เป็นกวางตุ้งปลาด้วยจ้ะ กวางตุ้งปลาแล้วก็ผักกูดพี่น้อง หวานยัง ผักแปบบักแปบฝรั่งจ้ะ ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะเด้อ มือคุยมันเลยเนาะ อิ่มหน่อยจ้ะพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่อะไรเด้อบาดที่นี่ มากินบักโม่ต่อบาดที่นี่ กินของหวานตัวเนาะ อันผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าเนาะกินของหวานล้างปากว่าซั่นว่าหั่นน่ะ บักโม่ก็หวานหวานเลยพี่น้อง โอ้ย ซื้อมาจากอัน ซื้อมาจากลีเดิล คลิปเบิ่งคลิปเพื่อนเพื่อนเมียฝรั่งนำกันนะพี่น้อง ที่เพิ่นย้ายไปอยู่เมืองไทยน่ะนะเพิ่นเฮ็ดคลิปเนาะ ย้ายไปอยู่เมืองไทยแล้วบัดนี้เพิ่นกลับมาอยู่เมืองนอกอะนะบ่แม่นแต่ประเทศสวีเดนนะประเทศอื่นก็คือกันพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดคลิปมาย้ายมาอยู่ว่า ไปอยู่เมืองไทยบ่รอดว่าซั่นนะเป็นหยังคือบ่รอดว่าซั่น เศรษฐกิจบ้านเฮาก็รู้ๆกันอยู่เนาะจ้ะเนาะบ้านนี้ เฮาทำงานเฮาทำงานได้เงินจากเมืองนอกแล้วแม่นบ่บัดที่นี้เฮาหอบเงินจากเมืองนอกนี่ไปสิไปลงทุนอยู่เมืองไทยน่ะพี่น้องสิไปลงทุนอยู่เมืองไทยบ่ซะบ่แล้วไปเปิดร้านขายของแหน่ไปอันบ่แม่นว่าเขาเจ้าไปอยู่อ่าอยู่ดีอยู่หรูกินแพงเด้พี่น้องเขาเจ้าก็ไปอยู่แบบชีวิตแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ แต่ว่ามันยังบ่รอด เออมันบ่รอด คือว่าเฮาหอบเงินหอบเงินล้านไปก็ว่าได้เนาะหอบเงินล้านไปจากเมืองนอกกันบ่เฮาไปลงทุนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เมืองไทยสมมติว่าเฮาไปปลูกอัน ไปปลูกผลไม้รากไม้ปลูกบักม่วงนั่นน่ะปลูกบักม่วงบักมันปลูกบักอันผลไม้นั่นน่ะบ้านเฮานั่นน่ะ กะซัวสิได้ผลแม่นบ่บาดที่นี่ก็ กะซัวสิได้ผลบาดนี้เฮากินไปเท่าใดแล้วเฮาลงทุนเท่าใดแล้วมีแต่ซื้อกับซื้อบาดที่นี่ซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้อนั่นซื้อนี่ บาดผลผลิตออกมาบักม่วงโลละห้าบาทว่าซั่นว่านะโอ้ยจังได๋สิไปรอดล่ะ พี่น้องมาดามหมู่เฮาคิดเบิ่งดีๆเด้อจ้ะเด้อก่อนสิย้ายไปอยู่เมืองไทยก็ได้เนาะ บอกเจ้าของนำบ่แม่นว่าบอกแต่ผู้อื่นได้บอกเจ้าของนำ เฮ็ดจังได๋สิยังจังค่อยสิรอดซั่นได้ว่านะ คันไปเปิดร้านขายของว่าซั่นก็ลงทุนอันนั้นอันนี้บาดนี้ก็ ซั่วสิได้กำไรหยังสินะขายของชำของหยังนำบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ บาดนี้บ่แม่นว่าสิได้ไปเอ่ออยู่สนุกสุขสำบายได้บาดนี้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็ครอบว่าเฮาอยากให้เงินเฮาเหลือจังซี่นะเฮาหอบไปแต่เมืองนอกแล้วแม่นบ่เฮาอยากให้เงินเฮาเหลือเฮาบ่ได้อยู่ได้เซาแม่นบ่บาดนี้ บืนซั่นแหล้วบาดนี้บืนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบืนอันอยากได้เงินคืนนั่นน่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็บ่รอดก็หลายๆคนซั่นเด้ เห็นเพื่อนๆน่ะเมียฝรั่งหลายๆคนกลับมาอยู่ซั่นเด้ว่านะ ตายตายตายสนุกว่า ลงทุนไปคักๆแล้วปลูกบักม่วงโลละห้าบาทมักอัน ลำไยโลละอัน สิบบาทโลละแปดบาทพะนะว่าหั่นล่ะตาย หน้าว่าซั่นก็ซั่วสิได้ค่าปุ๋ยค่ายาค่าหยัง ซั่วสิได้ค่าแรงงานขึ้นเนาะ คันเฮามาหาเงินอยู่เมืองนอกกันบ่คือว่าเฮามีงานมีหยังเฮ็ดแล้วจังซี่บัด สิ้นเดือนมาเฮาบัด ได้เงินเป็นก้อนจังซี่มันมันก็ได้บ่หลายดอกแต่ว่าเฮาไปแลกเงินไทยมันบัดได้กว่ากันได้อยู่ได้กินกว่ากันจังซี่นะพอซะบ่แล้วก็บ่แม่นว่ารวยดอกแต่ว่าให้พอได้อยู่ได้กินกว่ากันจังซี่นะ บาดนี้ยิ่งยิ่งเฮาเอาฝรั่งไปอยู่นำแม่นบ่ยิ่งเฮาเอาฝรั่งไปอยู่นำบาดนี้ก็จักว่าค่ารักษาพยาบาลผัว อ่ะผู้ลางคนน่ะเงินเกษียณฝรั่งไปกินอยู่เมืองไทยก็บ่รอดก็มีกลับมาก็มี โอ้ยมาเป็นตาหน่ายแท้ซั่นเด้ยายโสว่า ค่ารักษาพยาบาลก็แพงแม่นบ่คนต่างชาติแม่นบ่ฝรั่งแม่นบ่ ว่าเพิ่นน่ะมันมีแต่หมู่เฮานั่นน่ะมีแต่เมียไปอยู่นั่นมันมันบ่มีปัญหาเด้เฮาใช้บัตรสามสิบบาทก็ได้เด้แม่นบ่ เฮาเป็นคนไทยอยู่แล้วบัดนี้ผัวไปอยู่นำบัด ฝรั่งผู้ลางคนยังกินตำบักหุ่งกินแจ่วกินปลาแดกบ่เป็นอายกตัวอย่างอาทิเช่น แฟนยายโสนี่ล่ะอาทิเช่นคนอยู่เรือนนี่ล่ะ อืม อาหารฝรั่งมันยังแพงแม่นบ่อยู่เมืองเอ่อก็กินอยู่อาหารไทยได้บางครั้งบางคราวแม่นบ่บาดนี้ห่าลางเที่ยเขาก็ เขาก็สิอยากคิดกินอาหารฝรั่งคือบ้านเฮานั่นคือจั่งเฮานั่นล่ะพี่น้อง เขาก็คือจั่งเฮาคิดอยากกินตำบักหุ่งเวลาเฮามาอยู่เมืองนอกจังซี่ล่ะเออคือกันเลย บาดนี้เขาสิกินอาหารไทยหลายห่าลางเที่ยเขาก็เขาก็เบื่อจังซี่น่ะเขาก็สิอยากกินอาหารบ้านเขาแม่นบ่บาดนี้ก็ แพงตื่มกันไปอีกพี่น้องเอ้ย ก็เลยนั่งเว้ากันโสกันพี่น้องเฮ็ดจั่งใดเมียฝรั่งไปอยู่เมืองไทยจั่งสิรอดซั่นเด้ว่า สิเฮ็ดอิหยังสิพากันไปสิเฮ็ดอิหยังสิพากันไปทำมาหากินอิหยังซั่นเด้ว่าหั่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดซั่นเด้ว่า ไปปลูกอีหยังขายกับพ่ท่านเขาเจ้าดอกพี่น้องเขาเจ้าอยู่เมืองไทยเขาเจ้าปลูกเบิดแล้ว เขาเจ้าปลูกไว้เบิดแล้ว เขาเจ้าปลูกขายเขาเจ้าตีตลาดแต่ก็เฮาเฮามาอยู่ เฮาอยู่เมืองนอกนี่โคโลเพเลเฮาสิเฮาบ่ทันได้ศึกษาการตลาดก่อนแม่นบ่เฮาไปปลูก เฮาไปปลูกนี่บาดนี้เฮาสิได้ขายบ่บาดที่นี่ สมมุติว่าเขากำลังเพราะว่าซุมอยู่เมืองไทยเขารู้แล้วว่าช่องทางการหากินแม่นบ่เมียฝรั่งโคโลเพเลไปหอบเงินไปเอา อันนั้นก็ไปลงทุน อันนี้ก็ไปลงทุน เออ อันนั้นก็ซื้อ อันนี้ก็ซื้อ เออสิเอาแบบอย่างดีของดี คือสิได้ผลผลิตหลายจังซี่นะ อ่าผู้ลางคนน่ะว่าโอ้ยทุกข์หลายก็อยู่เมืองนอกอีกพี่น้องเอ้ยเมียฝรั่งไปอยู่เมืองไทยทุกข์หลายก็เมืองนอกอีกว่าซั่น ปลูกอีหยังทุกข์บืน เออปลูกผลหมากรากไม้แล้วเจ้าของก็บืนไปเฮ็ดนำจังซี่นะก็ไปเฮ็ดนำจังซี่นะหน้าดำปื้อปื้ดกลับมาอยู่เมืองนอกคือเก่าพี่น้อง เว้ากันโซกันพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำบ่ได้เว้ากันหลายมื้อแล้วเนาะ นี่แหละชีวิตยายโสก็ได้โอ้ยอยู่ง่ายๆกินง่ายๆพี่น้องเอ้ย อยู่แบบสไตล์เจ้าของนี่แหละจ้าขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า